สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 4 กรกฎาคม 2564 เนาะ ก็ วันนี้ก็ มาพูดคุยกันถึงเรื่อง ยาฆ่าหญ้า กับยางพาราเนาะ เนี่ยตรงนี้มันเป็น ทางรถ จากบ้านมาขึ้นไร่ ทำไมพูดถึงยาฆ่าหญ้ากับยางพารา เพราะทางรถทางเนี้ย น้ำมันจะไหล มาจากถนนใหญ่เข้าบ้านนะเนาะแล้วก็ข้างบ้านด้วย แต่ข้างบ้านก็หญ้ามันขึ้นเยอะ หญ้ามันขึ้นเยอะ เราก็ฉีดยาฆ่าหญ้าทุกชนิดที่ฉีดอะ พอฉีดแล้ว สารตกค้างจากยาฆ่าหญ้า ฝนตกทีไรตรงเนี้ยน้ำมันจะไหลเนาะ มันจะไหลมาทางเนี้ยเป็นทางรถนี่แหละมันไหลมา แล้วก็เคยฉีดบ้างเวลาหญ้ามันรกๆตรงเนี้ย ยาฆ่าหญ้าพอฉีดแล้ว ยางพาราแถวนี้ทั้งแถวเนาะ เสียเกือบทั้งหมดอะทั้งหน้าตายแล้วก็ น้ำยางไม่ออก เป็นเฉพาะ ข้างทาง เฉพาะนี่เลยที่อื่นไม่เป็นนะ ในแปลงตรงนี้ไม่เป็น เนี่ยน้ำไหลมาจากข้างบ้านเลย มันจะไหลมานี่แหละ เฉพาะแปลงของผมเนาะ ก็ทำคลิปมาเพื่อเป็นข้อคิดสำหรับคนที่ปลูกยาง แล้วทำไมถึงหน้าตายเยอะๆ แล้วยางก็ไม่ค่อยออกนะ ตรงที่ไม่โดนยาฆ่าหญ้า ก็ไม่มีปัญหาเรื่องหน้าตาย เรื่องหน้าตายไม่เป็นแล้วก็ยางที่จะลดในการออก ก็ไม่ค่อยเป็น ตรงเนี้ย น้ำมันไหล ก็แค่ทำคลิปมาเพื่อ เป็นข้อคิดอะ ว่า เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาประสบอย่างนี้ อาจจะเป็นเพราะหลายๆสาเหตุ สาเหตุหนึ่งก็จาก ยาฆ่าหญ้าเนี่ยเรื่องสำคัญที่สุด กับปุ๋ยที่ใส่เยอะๆ ปุ๋ยเคมีเนาะ จะมีปัญหา แต่ผมก็พยายามปรับปรุงและแก้ไขอยู่แล้ว แต่ไม่รู้จะใช้เวลาสักประมาณสักกี่วัน เพราะต้นยางก็ โตใหญ่ แต่ออกไม่เยอะ น้ำยางออกไม่เยอะ พยายามแก้ไขอยู่ พยายามฉีดเนเจอร์แคร์ เนเจอร์แคร์ สูตรของอาจารย์สะเอ็มแหละ ก็ที่ทำอยู่ในคลิปมีอยู่แล้ว แล้วก็พยายามใส่ ปุ๋ยคอกทุกชนิดถ้ามีเนาะที่ราคามันถูกอะ ใส่พยายามปรับปรุงแต่ไม่รู้ต้องใช้เวลาประมาณสัก กี่วันเรากำหนดไม่ได้ก็คงเร่งไม่ได้ ถ้าเราไม่แก้อย่างนี้ ต่อไป ยางก็เป็นมากเข้ามากเข้าเราก็ต้องโค่นทิ้ง แต่ถ้าเราแก้ไขได้ ก็อยู่กับที่เรากรีดหน้ายางถ้าหน้ายางไม่เสียเยอะ ยางก็อยู่กับเราหลายปี แต่ว่าจะเป็นร้อยปีอายุเราอาจจะไม่ถึงหรอกแต่ก็อายุยืนยาวยางยืนยาวเยอะถ้าเรากรีดหน้าดีๆเนาะ เรื่องสำคัญนี่แหละ ยาฆ่าหญ้า พยายาม อย่าฉีดเนาะถ้าใครต้องการหญ้าที่น้อยไม่มีหญ้าเลยก็ฉีดก็ยางก็เสียแหละเสียแน่นอนเพราะว่าหลายปี ตั้งเริ่มปลูกมาคุกคีกับยางพารามา เขาก็ฉีดยาฆ่าหญ้าทั้งนั้นก็ยางก็เสียหมดเห็นก็ตัดทิ้งหมดอะทุกคนตัดทิ้งหมด เพราะ ยางไม่ออก ทำยังไงก็ไม่ออก จะกรีดซ้ายกรีดขวากรีดบนกรีดล่าง ยางไม่มีออกเสียหน้าตายหมด ก็หน้าตายหมด ก็ได้สูตรของอาจารย์สะเอ็มมา เขาก็บอกว่า เขาทำทดลองมาแล้วเนาะเราไม่ต้องทดลองอีก ทำได้เลย ก็ คงไม่นานทดลองดูแล้วก็ทำอย่างอื่นมาเยอะแล้วนี่ ใส่ปุ๋ยเคมีมาก็มากแล้วฉีดยาฆ่าหญ้ามาก็หลายปี ยางพาราก็กรีดมา รวมๆเกือบ10 ปีแล้ว ก็มีตา น้ำยางก็ลดลงลดลงแล้วเราก็มาทดลอง ใส่ปุ๋ยคอกดูสิสักปีหนึ่ง ฉีดยา ฉีด EM เนเจอร์แคร์ดูสักปีดูสิ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม ถ้าเราไม่ทดลองก็ไม่รู้ เราได้แต่ฟังก็นั่งคิดอยู่มันก็คง ไม่รู้เรื่อง ไม่มีผล ก็ลองทำดู แต่เรื่องยาฆ่าหญ้านี่ก็ เป็นข้อคิดแหละความคิดของผมคนเดียว ก็ลองศึกษาดูแล้วกันเราจะไม่เน้น แล้วก็คงไม่ได้บอกใครว่าจะห้ามหรือไม่ห้าม ก็ทำคลิปมาเพื่อเป็นการศึกษา ก็พิจารณาดูกันเองแล้วกัน ว่าเรื่องจริงเรื่องเท็จเป็นยังไง แต่ของผมแน่นอน 100% ยาฆ่าหญ้านี่ แน่นอน รู้ผล ไม่ได้รู้ผลปุ๊บปั๊บหรอกแต่รู้ผล <laughs> เป็นแน่ในระยะ1 ปี 2 ปีหรือตั้งแต่เริ่มกรีดหรือจนตัดยางทิ้ง แก้ไม่หายไงก็แก้ไม่หาย เรื่องต้นยางผลที่สุดก็ต้องตัดอย่างเดียว เพราะน้ำยางไม่ออก หลายสวนแล้วเห็นมีมาหลายสวนแล้ว ทุกสวนก็ตัดทิ้งหมดอะเพราะเขาไม่รู้จะทำยังไงไปปรึกษาใครก็มีแต่ยาตลาดเนาะ จาก โรงงาน ทำยังไงก็ไม่หาย มีจะต้องตัดอย่างเดียว เอาเช้านี้ก็มาคุยกัน มีอะไรก็ แนะนำกันแล้วกัน คุยกันเล่นๆสนุกๆไป ผ่อนคลาย ครับ